สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมาเล่น Free Fire ตอนที่ สี่สิบ นะครับ วันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวชุดนะครับท่านผู้ชมเป็นชุดนี้เลยนะครับ ที่ผมเนี่ยได้มาจากการทำภารกิจรายวันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ ก็จะเป็นชุดโอ้โห ข้างหน้าก็จะเป็นรูปผีนะครับเป็นรูปกระดูกเนาะข้างหลังก็จะเป็นรูปแพะแล้วก็ตัวบีมั้งไม่รู้อ่ะ ที่สำคัญนะครับ เราก็มีกางเกงใหม่ด้วยนะครับ แต่ได้แค่ชั่วคราวมาจากเลเวลนะครับ ได้รางวัลมาจากเลเวลนะครับ เป็นกางเกงตัวนี้นะครับ ข้างหลังเนี่ยก็จะมีตาติดตูดอยู่ข้างหลังเดี๋ยวใจเย็น มาวันนี้นะครับเราก็จะมารีวิวชุดด้วยตัวละครแอนดูนะคะผมว่าผมจะไปปลุกพลังแอนดูเลยทีเดียวเลยนะ เดี๋ยวผมปลุกพลังแอนดูได้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูนะครับ สังหารศัตรูจำนวนสองในโหมดใดก็ได้รับ Booyah หนึ่งครั้งในโหมดใดก็ได้สังหารศัตรูด้วยปืน เอ็ม พี ไฟว์ สองคน ก็เป็นสี่คนใช่ปะ เนี่ย ถ้าเกิดว่าผมได้แอนดูร่างนี้มาเดี๋ยวผมจะถ่ายคลิปให้ท่านผู้ชมดูเลยครับ มาเราจะเล่นในจากอันดับสี่วีสี่ อ้าว ถูกตัดสิทธิ์ไม่เป็นไรสี่วีสี่ธรรมดานะครับ ไปเลย โชว์ท่ากังฟูไฟไปหนึ่งที ตอนนี้นะครับก็เข้าเกมมากันแล้วนะครับท่านผู้ชม มา ตอนนี้เข้าเกมกันมาแล้วนะครับ โอเค ตาแรกครับเราก็จะซื้อปืน จี สิบแปด เนาะ เวลาวิ่งเนี่ยผมจะไม่ถือปืนนะครับ มันจะได้วิ่งให้รวดเร็วขึ้นนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเปิดเสียงในโทรศัพท์นิดนึงเนาะ โอเค เสียงประมาณนี้แหละ เฮ้ย ดูเหมือนว่าได้ยินเสียงปืนมาจากฝั่งนั้นนะครับ ต้องรีบไปช่วยเพื่อนเนาะ เอ้ย ดูเหมือนว่าเพื่อนจะโดนเล่นงานนั่นไงมาแล้ว โอ๊ยตายล้มเลยอ่ะ มันงัดหัวเมื่อกี้ผมกำลังงัดหัวแต่มันงัดหัวก่อนผมอ่ะ เมื่อกี้ท่านผู้ชมเห็นใช่ไหมว่าผมกำลังแบบว่าลูดขึ้นไปบนหัวแต่มันแต่เมื่อกี้ มันลูดหัวก่อนผมได้ มันเร็วกว่าเห็นไหมย่อยยับตาแรกนะครับเราก็แพ้ไปนะครับท่านผู้ชม มารอบที่สองครับตานี้ครับแล้วก็มาเกิดที่โรงงานตานี้เนี่ยผมจะซื้อปืน เอ็ม หกสิบ นะครับ เราเนี่ยเวลาวิ่งเนี่ยเราก็จะไม่ถือปืนนะครับมันจะได้วิ่งเร็วขึ้น เฮ้ยตัวนี้นะครับใช้ปืนมินิอูซี่นะครับส่วนตัวนี้เนี่ยใช้ปืน จี สิบแปด ไม่ก็ ยู เอส พี นี่แหละ อันนี้ก็ เอ็ม หกสิบ เหมือนผมเฮ้ยเพื่อนเราเหมือนกันเลยต้องไปด้วยกันนะเพื่อนวันนี้เรามารีวิวชุดแต่เพื่อน มา ขออนุญาตปิดเสียงในเกมนะคะเพราะว่ากลัวคนพูดคำหยาบนะครับมันอาจจะเป็นคำหยาบคายเนี่ย ห้ามพูดเด็ดขาด โอ๊ยตั้งไอโมทันกำลังรูดหัวเลยเมื่อกี้ ไม่ไหวเลยไม่ไหวเลยเฮ้ย เฮ้ยรูดหัวใครวะใครวะใครยิงหลังใครยิงหลังวะ สวยสวย เอ้าไม่ทันว่ะเพื่อนรัดคิว เพื่อนรัดคิวอ่ะท่านผู้ชม เฮ้ยปืน จี สิบแปด สวย เปลี่ยนกับ ยู เอม พี ดีกว่า จี สิบแปด หกกว่าเยอะเอ้ย ตายไปเพื่อนนำหน้าเลยเราเป็นปืนสีเดียวกันเอ้ยเอ้ย แตก หัวโดนหัวไปดีเมื่อกี้ผมลากหัวเป็นไงไม่อยากจะโม้ครับโดนลากหัวครับน้องๆเฮ้ย อ่ะเดี๋ยวดูช็อตนี้ใหม่นะเดี๋ยวผมจะพาไปดูช็อตลากหัวใหม่โอเคปะโอเคมา ไหนศัตรูอยู่ไหนเพื่อนเราขอ เราจะทำให้ท่านผู้ชมดู ศัตรูอยู่ไหนวะ แคมป์อยู่ข้างบนกันหรือเปล่า ไม่ไว้ใจต้องไปกับเพื่อนอะ ต้องหาเพื่อนคนหนึ่งไปด้วยกัน นั่นไงนั่นไง นั่นไงนั่นเอาเข้าไป โอ้ยสองคนมีคนใช้ skill หงอคนคนหนึ่งใครจะสู้ได้ และเพื่อนเราก็ไปตายกันหมดใครจะสู้ได้คิดดู เมื่อกี้ก็ล้มไปแล้วนะ แต่ผมกลัวมันจะสู้กันนะดิ โอเคตอนนี้นะครับเราก็จะซื้อทอมสันกับ จี สิบแปดนะครับท่านผู้ชม เฮ้ยเราว่าเราหาอะไรทำได้ละ เฮ้ย ใครก็ขยับหัวหน่อย เฮ้ยไม่ได้เลยอ่ะ แต่ท่านผู้ชมตอนนี้นะคะเราอยู่ที่สวนอะไรเนี่ยสวนยาวิมาสกิ แตก หนึ่ง แตก สวยเพื่อน สวย ตอนนี้นะครับเราก็ได้หนึ่งแล้วนะครับเราจะตามเขาทันแล้วนะครับท่านผู้ชม เปลี่ยนปืนก่อน มีซองยางกับ เอ็ม หกสิบ เหรอ กินเห็ดเพิ่มพลังก่อน ย่าไปแล้วไปแล้ว เอ้ย ขึ้นไม่ได้อะ มา เราก็จะไปกันเลยนะครับโอ้ย น่าสนใจอยู่นะอันเนี้ย ก็ได้มาหาฉันหน่อย ขอเยี่ยมหัวหน่อย ไม่ใช่ไม่มีใครให้ผมเยี่ยมหัวเลยอะผมจะขึ้นไปบนนั้น แตก โดนหัว เห็นไหมหัวแตก เป็นไงผมรุ่นหัวเป็นแล้ว เฮ้ย ล้มแล้วคนหนึ่ง แล้วก็ตายด้วย ไอคนเน็ตหลุดแต่ล้ม ไม่ใช่อะไรหรอก ผมว่าวงมันเริ่มบีบแล้วนะ ต้องรีบไปแล้ว โอ้ยเพื่อนผมมาก เพื่อนผม ต้องรอนะคะท่านผู้ชม เพื่อนมันต้องมาเก็บศพเพื่อนเราแน่ๆ โอ้ไม่ไหวเลย ไม่ไหวเลยเดี๋ยวสั่งหาตัวเป็นปืน เอ็ม พี ไฟว์ ใช่ปะ สองคน ปืน เอ็ม พี ไฟว์ ต้องมาจังหวะนี้จังหวะนี้ ซื้ออะไรไม่ได้เลยท่านผู้ชม สามคนเนี่ยสาม เอ้ย โอ้ย ไปเอ้ยเพื่อนไม่ต้องหลักอะไรกันตรงนี้ ทักทายกันหน่อยสิ ออกมาสักหน่อยดิไม่รู้ เฮ้ย หลังลงหลังเข้าหลังเข้า เอ้า ทำภารกิจปลุกพลังไม่สำเร็จว่ะ โอ้ย แต่สำเร็จบางภารกิจ โอ้ ไปกันเลย โอเคได้กล่องมา รับของรางวัลก่อน เราไปที่ปลุกพลังแอนดรูนะครับ
Those you love. No crime, no problem.
เมื่อคืนเนี่ยผมแข่ง สี่วี สี่ ชิงแชมป์ไปนะคะท่านผู้ชมกับติวเตอร์ เดี๋ยวเราเนี่ยจะไปดูที่กล่องนะคะ อุ้ยสุดยอดไปเลย ว้าว สำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดติดตามให้ช่องวรการที่นั่นด้วยครับ สำหรับวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อน บ๊ายบาย see you again บ๊ายบาย